สวัสดีครับ ผมช่างท็อปนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Soiha Channel นะครับผม วันนี้เรามากับเจ้านี่เลยครับ เจ้าไขควงกระแทกไร้สายนะครับ รุ่น HD-653S-BL นะครับ เป็นแบรนด์ HYUNDAI ครับผม ซึ่งปัจจุบันเนี้ยเจ้าไขควงกระแทกไร้สายเป็นที่นิยมใช้งานเป็นอย่างมากนะครับ เพราะออกแบบมาสำหรับงานขันนะครับ ไม่ต้องต่อสายให้ยุ่งยากนะครับ สะดวกใช้งานสะดวกพกพาสำหรับช่างที่ทำงานบนที่สูง ช่างที่ทำพวกหลังคาหรือใช้งานฝ้าจะเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก เจ้าตัวนี้จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 2 ก้อนนะครับผมที่ให้มาแบตเตอรี่ 2 ก้อนสำหรับเปลี่ยนสลับกันใช้งานสลับชาร์จสลับใช้งานอย่างนี้ครับใช้งานได้ต่อเนื่องทั้งวัน แล้วก็จะมี charger มาให้นะครับผม charger ตัวนี้เวลาชาร์จแบตเตอรี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่เต็ม มาพร้อมกับตัวหูเกี่ยวด้วยสำหรับใช้งานบนที่สูงเอาไว้เกี่ยวกับเข็มขัดหรือกางเกง จะได้ใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับผม แล้วก็จะมีไฟ LED สำหรับส่องสว่างเวลาใช้งานในที่มืด หัวจับดอกตรงนี้ก็จะเป็นแบบสวมเร็วนะครับ ดอกก็จะเป็นแบบหกเหลี่ยมนะครับผมสามารถเปลี่ยนเข้าออกได้ง่ายสะดวก แล้วก็จะมีระบบ auto brake นะครับ ฟังก์ชันขันออกนะครับผมสามารถปรับความเร็วรอบได้ 3 ระดับนะครับ ตัวมือจับจะเป็นแบบ soft นะครับผมจับได้ถนัดมือกันลื่นนะครับผม ตัวหัวเกียร์จะเป็นอลูมิเนียมบล็อกนะครับ น้ำหนักเบาทนทาน ส่วนมอเตอร์ของตัวนี้นะครับจะเป็นแบบมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับหรือ brushless motor ครับ ตัวมอเตอร์ brushless นะครับจะมีข้อดีก็คือเวลาใช้งานอ่ะจะไม่เกิดประกายไฟ จะไม่เกิดความร้อนทำให้ดึงพลังงานแบตเตอรี่ออกมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าตัวมอเตอร์แปรงถ่านนะครับ ส่วนสเปคตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้จะให้แรงบิดที่สูงนะครับอยู่ที่ 270 นิวตันเมตรนะครับ ออกแบบมาสำหรับงานขันโดยเฉพาะนะครับ มันแตกต่างยังไงกับตัวสว่านกระแทกทั่วไปนะครับ ตัวเนี้ยกลไกภายในนะครับ จะออกแบบมาสำหรับงานขันก็คือการกระแทกอ่ะจะหมุนกระแทกในแนวนี้นะครับ หมุนตอกนะครับ ส่วนสว่านกระแทกนะครับ ตัวนี้จะดีไซน์มาในรูปแบบของการกระแทกที่เป็นแนวตรงนะครับ เพื่อส่งดอกสว่านให้เข้าไปในฟังก์ชันเจาะปูนได้ดีขึ้นนะครับผมถามว่าตัวนี้สามารถเอาไปใช้เจาะได้ไหมใช้ได้นะครับ แต่ว่าจะใช้งานได้ประสิทธิภาพไม่เทียบเท่ากับเจ้าสว่านตัวนี้ เพราะว่าออกแบบมาคนละวัตถุประสงค์กันนะครับ ส่วนการรับประกันสินค้านะครับ ตัวนี้จะให้ไปเลยนะครับ 1 ปีนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอฝากเจ้าไขควงกระแทกไร้สายและสินค้าอื่นๆของ HYUNDAI ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Soiha Channel ของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ